มินาซอนนิจิวะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เองวันนี้เรา อยู่กันในเกม Minecraft นะคะ แต่เราจะมา challenge ตัวเองกันอีกแล้วนะคะทุกคนโดยการตามหา Emerald ภายใน 15 นาทีนะคะ <laughs> มันเอาอีกแล้วนี่ก็ชอบท้าอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนมา ก็รีบรีบเลย ครั้งก่อนเราว่ายากกว่าอีกนะ การที่เราต้องไป นรกภายใน 15 นาทีกับ Emerald คือมันต้องอยู่ที่ดวงแล้วค่ะทีนี้ อันนี้อยู่ที่ดวงเลยอะดวงจริงๆอะ นั่นแหละ และที่เราเกิดก็คือไม่ใช่หุบเขานะคะ ถ้าเป็นหุบเขานี่ก็คือ มีโอกาสเจอสูงมาก Emerald คือเจอได้ง่าย แต่ถ้าไม่ใช่ก็ ต้องหาจากหมู่บ้านแล้วค่ะทุกคน หมู่บ้านกับ ซากเรือ ก็คงไม่ได้ยาก 15 นาทีน่าจะชิลอยู่ รีบรีบตัดเลย โอเค หาทะเลได้ก็ดีนะคะทุกคน เพราะว่าซากเรือส่วนใหญ่จะมีเป็น Emerald อยู่เนาะ อ่ะ พอแล้วมั้ง โอเค ฆ่าไก่ด้วยแล้วก็เดี๋ยว อุ๊ย อะไรเนี่ย โอ้ ถ้ำทุกคน แต่เราจะไม่ลงนะคะ ถ้ำแถวนี้รู้สึกว่า มันไม่น่าจะมี Emerald เลย มันไม่ใช่พวกภูเขาอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย ทะเลเหรอ เฮ้ย ทะเล ชิบหายแล้ว เดี๋ยว คือถ้าเราเจอมันจะเร็วไปไหมอ่ะ นั่น โอ้โห นั่นซากอะไรเนี่ย ทุกคนเราคงไม่ได้ปิดคลิปภายใน1นาทีใช่ไหม งั้นขอลีลาก่อน ขอลีลาก่อน ทำตัวลีลาแป๊บนึง โอ้โห 1นาทีก็ไม่ได้นะคลิป ไม่ได้ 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 โอเค จึ๊บ ได้ละ นี่ขุดหินเพิ่มก่อน มีแกะอยู่แถวนี้อีกนะคะ เรา ไม่ดี ต้องถามว่ามีอีกหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่าแกะแถวเนี้ย มีอีกไหม มีอีกไหม เหมือนจะไม่มีสัตว์อะไรแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ เพราะเราสามารถที่จะกินเต่าเป็นอาหาร เฮ้ย ไม่ใช่ สามารถที่จะกินสาหร่ายเป็นอาหารได้นะคะ แล้วนั่นเหมือนจะเป็นซากเรือ และนั่นก็คือซากเรือจริงๆด้วย แต่ถ้าเราไปตอนนี้มันจะเร็วเกินไป แต่เราเลือกที่จะไป ใช่ เราเลือกที่จะไปค่ะทุกคน เอ้ย ไม่ได้ คือมันต้องแบบ มันต้องเก็บสาหร่าย เราไม่ได้จะไปเรือ คือเราจะมาเก็บสาหร่ายหรอก จริงๆนะ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคไม่มีน้องมาช่วย ไม่รู้มาช่วยเก็บหรือมาขโมยนะคะ มาเล่นหรือเปล่าไม่รู้ คิดว่าน่าจะมาเล่น เดี๋ยวน้อง เอ้ย เอามาเล่นอีก โอ้โห ทำให้มันเก็บยากลำบากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากเลย โอเค แล้วเราต้องวนกลับไปก่อน ต้องลีลานิดนึงทุกคน คือไหนๆก็ อุ้ยน้องอย่าเล่น คือไหนๆก็เจอทะเลแล้วไงทุกคน แต่ว่าถ้าเจอทะเลแล้วก็เดี๋ยวก็แป๊บเดียว เฮ้ย น้องมาบังอะไรเนี่ย จึ๊บ แล้วก็เผาเลย ไปทำ smoker ดีกว่า ทุกคนเราทำ smoker ดีกว่า คือเผาแต่อาหารเลยนะคะ คือเราไม่ทำอย่างอื่นละ ไม่เผาอย่างอื่นละ เราจะเผาแต่อาหารเท่านั้น จึ๊บ โอเค ไป เดี๋ยวรอนิดนึงนะคะ รอนิดนึง ระหว่างนี้เราไปตัดไม้ขุดหินรอดีกว่า มันต้องทำอะไรเป็นระบบไง มันจะได้ยื้อเวลา <laughs> แต่ถ้าไปแล้วไม่เจอนี่ก็จบเหมือนกันนะคะ เราต้องหาเพิ่ม จึ๊บ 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 นี่ตรงนี้มีเหมือง อุ้ย เหมืองใหญ่ โห คิดว่าเป็นเหมืองเล็กๆ โอ้ย ตกไปเมื่อกี้ถ้าแบบ ไม่ดูดีๆนะคะ ตกไปตายแน่ นี่ ไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียง ไม่เป็นไร ขอแค่ขุด หินก็พอ อุ้ย เริ่มหิวแล้วทุกคน โอ้โห โอเค เร็วๆเร็วๆ มา ไป ไม้ เพิ่มสักหน่อยแล้วกันนะคะ ตัดเพิ่มสักหน่อย เอาเป็นไม้ดำนี่แหละทุกคน ไปเดี๋ยวเราว่าเราควรที่จะเลิกลีลาได้แล้วนะคะ ก่อนที่สมมติว่าไปแล้วมันไม่เจอขึ้นมาก็คือเขิน เขินแล้วยังต้องหานะ เสียเวลาเพิ่มอีก ต้องไปแน่ละ ต้องไปแน่ละ ไป จึ๊บ โอเค ไป เอาอาหารกินก่อน แล้วก็เดี๋ยวทำเรือนะคะ ทำเรือไปดีกว่า เท่าที่เล็งสังเกตเห็นน่ะ ก็แถวแถวนี้เนี่ย เหมือนจะมีซากอะไรเต็มไปหมดก็ไม่รู้ ซากเรือ ซากโบราณสถาน โอ้โห เผาตั้งนานได้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากจริง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> เรา เผา สิ่งที่เรียกว่า ถ่านก่อนนะคะ ชาโค ใช่ ชาโค อุ้ยน้องน่ารักจังเลย อ่ะ แค่นี้เราก็กินได้ มาดิ กินได้เหมือนกัน กินได้ โอ้โห เพิ่ม นิดเดียว ก็คือเพิ่มนิดเดียวมาก เครียดเลย เพิ่มนิดเดียวมาก อ่ะ ระหว่างนี้เอาไปเผา และเราควรที่จะ อุ้ยไม้หมด ไม้หมด เดี๋ยว โอเคไป ทำเรือไว้ก่อนเลยนะคะ ทำเรือไว้ก่อนเลย วางไว้ พอ เลิกเผา แค่นี้พอ ไป แค่นี้น่าจะ อิ่ม พอละ อาจจะได้จบเลยก็ได้เนี่ย เรา ลองมาดูที่ ซากเรือกันก่อนดีกว่า ใช่ไหม โอ้ มันคือซากเรือค่ะทุกคน จากการเล็งแล้วเนี่ย ซากเรือแบบนี้น่าจะมีนะคะ โอกาสในการมีเนี่ย ค่อนข้างเยอะ ไม่ อุ้ย โอ้ my god เจอจริง โอ้โห 3ก้อน 3ก้อนด้วย 3ก้อน บ้าบอ เฮ้ย เจอจริงทุกคน โอ้โห challenge เราตั้งไป 15 นาที จบภายใน 7 นาที ไม่ คือจริงๆเราให้มันจบภายใน 2 นาทีก็ได้ทุกคน คือ เรามาเจอซากเรือนี้ตอนประมาณเล่นไปแล้ว 1 นาทีนิดๆค่ะ เราสามารถให้จบภายในตอนนั้นได้ แต่ว่าเราเลือกที่จะ ลีลาเว้ย เว้ย อันนี้ของใหม่ แต่เราเลือกที่จะลีลา เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะเร็วเกินไปนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าชิลมาก เนี่ยจริงๆเราจบภายใน 2 นาทีได้เลย โอ้โห โอ้ยโอ้ย อย่าตามมา อย่าตามมา นี่ครับ นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นของใหม่ในเวอร์ชันใหม่นะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ แต่ว่ามันเกี่ยวกับ ชุดเกราะนะคะทุกคน เกี่ยวกับชุดเกราะเนี่ย armor เห็นไหม โอเค มีอะไรอ่ะ มีคริสตัลกับ ingot ช่างเหอะ ระบบ trim คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เอาเป็นว่าเราได้ emerald มาแล้ว 3 ก้อนนะคะ อี โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครที่ชอบหรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะ ใครอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะ บ๊ายบาย